วันนี้จะมาแชร์อุทาหรณ์ของเพื่อนๆที่ชอบซื้อสินค้าในออนไลน์กันนะครับ พอดีเพิ่งตื่นมาแล้วก็เก็บของเจอเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เป็นไฟติดหัวกล้องของยี่ห้อ Ulanzi นะครับ จริงๆตัวนี้อ่ะมันใช้งานดีมากๆเลยนะ ใช้งานให้แสงสว่างเพียงพอนะครับ ผิวสวยหน้าเนียนนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้เราได้ทำการชำแหละมันออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แงะมันออก นี้เป็นข้างในนะครับ เหตุผลในการแงะมันออกมา เพราะว่ามันเปิดไม่ติดนะครับ เนี่ยนี่คือเปิดแล้วนะเห็นไหมมันจะติดติดดับๆแบบนี้นะครับ มีการกระพริบเกิดขึ้นนะครับ ยกเว้นเราจะเอามือไปจับแตะนานๆนะครับ เนี่ยมันก็จะติดขึ้นมา ซึ่งมันก็ไม่เสถียรอยู่ดีนะครับ น่าจะเป็น defect นะครับของการผลิตที่มันเอ่อเชื่อมต่อไม่เสถียรนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เป็นความโชคโชคร้ายของเราที่ไปซื้อมาแล้วก็เจอตัวนี้นะครับ แต่ความโชคร้ายต่อที่สองนะครับยังมีอีกนะครับ ก็คือเราดันไปซื้อในร้านที่ไม่ใช่ร้านทางการทุกคน แล้วมันรับประกันแค่หนึ่งเดือนนะฮะ ตัวเนี้ยใช้มาประมาณเดือนกว่าๆก็เกิดอาการนะฮะ เราไม่สามารถทำการเคลมได้ เหตุผลที่ไปซื้อร้านที่ไม่ใช่ร้านทางการ นั่นก็เพราะคำเดียวเลยครับ มันถูกกว่า ซึ่งถูกกว่าไม่มากหรอกครับ แค่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะ แต่ว่าเราก็ไม่ไม่อยากเสียเต็มตอนณตอนนั้นน่ะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องประกันนะ ก็เลยโดนไปนะครับ แล้วก็ได้มีการทักไปถามแอดมินของทางร้านทางการนะ เขาก็ตอบดีนะครับ แต่เขาไม่สามารถเคลมให้ได้จริงๆนะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์ว่าไว้ทีหลังจะซื้ออะไรอ่ะ ก็ซื้อเป็นร้านทางการที่เชื่อถือได้ดีกว่านะ มีการรับประกันที่ดีนะครับ มีแอดมินคอยบริการนะฮะ ก็จริงๆตัวนี้มันดีมากเลยนะ เดี๋ยวคงหาวิธีซ่อมหรือว่าอาจจะไปซื้อใหม่ถ้าซ่อมไม่ได้นะครับ ก็คงไปเลือกร้านทางการที่มันดีๆแล้วล่ะ ส่วนใครที่อยากได้เจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะ ซึ่งเป็นพิกัดของร้านทางการนะ ประกันหนึ่งปีนะครับ แล้วก็มีแอดมินที่ตอบดีๆมาตอบให้เรา ส่วนใครที่มีประสบการณ์การซื้อสินค้าในออนไลน์แบบนี้แล้วอยากแชร์ให้เพื่อนๆฟังก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าไปเจออะไรกันมาบ้าง และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ผ่านช่องทาง YouTube พิเศษสำหรับใครที่กดซื้อสินค้าในแท็ก YouTube นะครับ มากกว่า ห้าร้อย บาทขึ้นไป คุณจะได้รับไปเลยคอย cashback คืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งพัน กันไปเลย